ฉลองปีใหม่เนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตนะ
สวดมนต์ความเพียรครั้งที่ห้าสิบเอ็ด วันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ปี หกแปด
ต้องจับมาลงโทษให้เข็ดค่ะเพราะกฎหมายก็ห้ามชัดเจนแต่ เนี่ยเกือบมีคนต้องมาสังเวยชีวิตรับปีใหม่ และยังไม่หมดแค่นี้นะคะที่จังหวัดเหมือนกัน
บัดนี้วันที่
อุทัยธานีค่ะบ้าน
บัดนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ปี หกแปด ข้าพเจ้านายสาธิตขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระธรรมปฏิเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดา วิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยาย มนต์สาธยายของข้าพเจ้านี้
เพราะลูกกระสุนหนึ่งนัดที่ตกลงมาเนี่ยมันเสี่ยงต่อชีวิตทรัพย์สินประชาชน
ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจง บันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวเรสุอคตาหันตุเทวตาสัตมังมุราสัสสุนันตุสังโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิกระเตจิงคลิเขวิมานิติเประเตจังหามิ ตาลุวานะขันมหิเนเคนะเขเตภุมาตยันตุเทวา ชลถะยวิวัสเมยคัมพนาคาติตตาสันติเกยังมุนิวารัจนังสาธุโพเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายปทันตา บทสวดมกาสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัพพชนะโสตเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัพพชนะโสตเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัพพชนะโสตเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิตาธิกคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมิสภาสัพพ ปโตสัพโพธิพุทธมังเอเตนะสัพพชนะมโหตุสัพพทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมิสภาปโตสัมโพธิพุทธมังเอเตนะสัพพชนะมโหตุสัพพทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัพพชนะโสตุสัพพทาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังกาสัมปยังภควาสเกสุหติกปิรุตุตมิง มหาวเนมาตาภิกขุสเกนะสัจจิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเรวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเตระยปุยนะสันมิตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังจัอโขจตุนังสุทธาสกาเกนังเทวรังเอทโหเสยังโขภควาสเกสุหติกปิรุตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสเกนะ สัจจิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเรวะอรหันติทัสสหิจโลธาตุหิเตปาเทวดายปุยนะสันมิตา โหติภวันตังทัสนายภิกขุสังจัยานุนะมยังปิยนะภควาเตมุปสังมยมอุปสังปิตวา ภะคะวโตสันติเกปัจเจกถาปัสสยมติขันโขตาเทวตาเสยถาปิมานะพระวาปุริโสชมิตังวะปะหังภาษาระยะภาษาลิตังวะปะหัง สมิชยะเอวเมวะทาวิสุเทวิสุทหิตาภะวโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอนันสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะวโตเสนิเกมังภาสิมหาสวโยปมานัสมิงเทวกายาสมคตาอัมพิธรรมะธรรมสมิยังทักิตายะปริสังคติอัตโขปราเทวตาภะวโตเสนิเกมังภาสิตตตะโขภิกขโวสมาสหังจุจิตังอัตโนอุสุกะกาสุตาละถิวะเนตานิขะเหตวาอันอินทริยานิรหันติปันติตาติ อัตโขปราเทวตาภะวโตเสนิเกมังภาสิ เจตวาคีลังเจตปริคังเอตขีโนโอจามเมชาติจรันติสุทามิมุราจกุปตาสุตันตาสุนคติอัตโขปราเทวตาภะวโตเสนิเกมังภาสิ เยเคเจพุทธังสานังคตาเสนะเตนะปันติปะ ภูมิงปหายมนุสังเตหังเทวกายาปริปุริสานิติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปิตา โหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุตจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติธรรมทนังสันโตสัมพุทธาเทวตานังเอตพลมยวะเทวตาสันนิปริตาโห อเหสุงเสยถาปิเมหัง เอตันหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนันตมัตนัง โตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคตานังเอตพลมยวะเทวตาสันนิพิตาภวิสันติเสยถาปิเมหังเอตันหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกยนังนามานิกิตยุสมิภิกขเวเทวกยนังนามานิ เทสิสมิภิกขเวเทวกยนังนามิตังสุนาสาสารุกังมนสิกโรธาปัสสามิติเอวัมพันเตติโขเตบุปโตปจสุภาวะเอระโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยตถภูมิมาจรัสตาเยสิตาคีริกพลังปยิตาสมัหิตาปุถุเทนมุสันนินาโลมหสาสมโนโอ ทาตมัสสาสุทาวิปัสสาน นามนาวิลลาพิโยสเตยตวาวเนกปิทวเตตตุมยิถาสาวเกสนเตเทวกายาภิกันตาเทวชนะถาภิกโวเตจะตมะกลงสุรวาพุทธศาสาสนังเตสมุรยนามนุสาสมตนังอเปเกนะมะโขงสัตถังสัทธาสตลิงสตังเอกสัทธังมนุสานมัตถุงอเปเกนะมะโขงทิสาสภาพุทธาหง จัจจตพังปิญญะภวคิตวานะจกมาตโตมิถาสาวเกสนเต เทวกายาภิกันตาเทวชนะถาภิกโวเยวหังกิตยิสมคิหิราหิหนุปโสสหัสสาวยขาภุมาคปิทวาอิติมันโตชมันโตหนโตยสสิโนโมนมานาภิกมุมินังสมิติงวนังสนาสาหิมะตายะขานันตมิโนอินมันโตชมันโตวันโตสัตโนมนานา มิมุนังสมิติงวนัง สาตกิราดิสาสายะขานันตมิโนอินมันโตชมันโตวันมันโตสัตโนโมนนาภิกมุมินังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสายะขานันตมิโนอินมันโตชมันโตวันมันโตยสสิโนโมนมานาภิกมุมินังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานันตมิโนอินมันโตชมันโตวันมันโตยสสิโนโมนมานาภิกมุมินังสมิติงวนังกุเมโรราเชโกวิปรัสสานิเวสนังปิโยนังสัสสังยะขานังปยิทุปัสสติ
พักเสียง
กุมพิโรราชโกโสภคาสัมมิติงวนังปุรมัจจติสังราชาทัตถโถปัสสาสติคันธปานังนิปติมหาราชายาสสิโสพุตตาปิริสาภาโวอินทนปลาอินมโตชุมโต วานมโตยสสิโนมนมนาภิกขมุภิกนังสัมมิติงวนังทักกีนังจติสังราชาวิโรโหตปัสสาสติกุมพันธานังนิปติมหาราชายาสสิโสพุตตาปิริสาภาโว อินทรพลาอินมโตชุมโตวานมโตสุสิโนมนนา ภิกขมุภิกนังสัมมิติงวนัง ปัจฉิมจติสังราชาวิโรโหปัสสาสตินาคานังทิปติมหาราชายาสสิโสพุตตาปิริสาภาโว อินทนามาพลาพลาอินมโตชุมโตวานมโตยสสิโนมนมานาภิกขมุภิกนังสัมมิติงวนัง อุตตรจาริสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังทิปติมหาราชายาสสิโสพุตตาปิริสาภาโวอินทนพลาอินมโตชุมโตวานมโตยสสิโนมนมานาภิกขมุภิกนังสัมมิติงวนังปุริมาธาทิถัง ทัตตะโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิมนะวิรูปโขกุเวโรอุตังทิสังยัตตโตเลมหาราชาสมันโต ทิสาทัตตมนาทัสสุวเนกบิรัตเวเตสังมัญญาวิโนตสาอาคูปัญจนิกาสถามายากุเวตุเวเนตุวิภูวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจันกินุโกนหุทัจจะ ปานโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมติริจิตเตโนจะคันธโพนโรชาพุญโก อาคูปัญจสโขเจวะติมพลูสุริยสาเอเตเจเตจราชโนคันธภาสะราชวิโมนนามาภิกุมุภิกุนังสัมปิติงวนังอาทาคูนาภาสะนาคาเวสราชกากัมปสันตลาคูปยาคาสายพิยมุนาตรัตถาชาคูนาคา ยาสสิโนเอกลวันโนมานะโคโสภะคะสัมมิติงวนังเยนะคราชิสาสาหลันติทิพาทิชาวิรุจโขเวหายสาเทมนะ มัจฉปัตตาจิตระสุปันเอติสนามังอภยันตถานาคานมัสสิสุปันโตเขมะกสิพุทโธสันนหาหิวัติวาจันตานาคาสุปันนาสัมมนมกัง สุพุทธังชิตาวินาเทนะสมุทังโสราสิตาวโตโรเวติเตอิทิมันโตยสิโนกลัชชามะสมาอาสุ ลาทังวิกสาเวปจิตติสุจปาระโทนมุจิสาสัจจะปริปุตนังเสเพโรนามกา สันหิตวะ พะลิงเสนังโนปปะขมุงสัมมโยนิพัตเตภิกุนังสัมมิติงวนัง อาโปจะเทวาปริวิจเตโชวจโรธาขมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมยสาสัมภเมตตากรุณาคิกาโคเทวาสสิโน เตเตทากายาตเพนะนตมยโนอินมันโตจุนมันโตนโต อัสสิโนโมนมานาภิกขุมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวนทุยเทวาสาริจัสมาจนุเวนันมา ยันโสมุทิสาเทวายมบุรกิตาสุเนนโสมุทิสาเทวาสุยมกุรกิตานาคาตานิปรกิตวาอาคูมนวัลหกาวตุนังวัตุโมเสโทสโกปะคาปุรินทโทสติเทสากายาสเปนะนตมยิโนอิติมันโตจุนมันโต วนะมันโตยสสิโนโมนมานาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงวนังอาทาคูสัพโพเทวาชลมัคขิ ขาลิวะอริจกาจโรชาจุมาภุปานิพาสิโนวรุณาสาธรรมจัต จุตาอจุเนชกาสุริยจุลาคูวาคูสวเนสิโน ตติเทธากายาสเปนันตมัญญิโนอิติมันโตจุมันโตวนะมันโตยสสิโนมนมานาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมานามามาสานามานา มนุสสามนุสสมาขิทาปุสกุกาคูมนุสกาคูหารโยเทวะเยจาริสุวาสิโนปราคามราคาอาคูเทวายสิโนทัตเตทากายาตเปนันตมิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนโมนมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังสุกาลุมหารุณาอาคูเวคณสาธาอุทยาปมขาคูเวทวัจคณะสตามตาลกชามิสกายสสิโนทยังอาคาปชุนโนยุติสาวิสสิทเททากายาตเปนันตมิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตสสิโนโมนมนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาสุตายามากันทักขะจาสสิโน สัมมิตาลามเสถาโจติมนาอาสวันนิมนติโนอาคูทาคูปานันิมิตาเทเททากายาตเปนันตมิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนโมนมนา ภิกขุภิกขุนังสมิติงวนัง สเตเตเทวนิกยาสเพนามันเนวะขัง เยจัตเยสติสัสหพุทธติมคิลังโอคาตินน้ำมนาสวังทักขิโภคลนาคังจันทวสิตาสิตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาทิมโตสห สันนังกุมโลติโสจาโสภคาสัมมิติงวนังสาสะพ พมโลกานังมหาพรหมปิทติอุปปโนชุติมันโตพิสมังกายโยยสโสทัสสะอิสรากุปเจกวัติโนเตสัจจมโตอาคาริบริโตเจสัมเพภิกเตเสเวมาเลเสนาเมกมิกปัสสะกานัสสะมันทิยังเอถะคันธะปันธะละเคนะพัทธวุโตสมันตาปริวาเรธมาโวพุทธิตาโคเจนังทิเตธรรมเสโนกันเสยังเปสยิปันนินาตรมหาจสานังกตวานะเพระวังยถาพุสโกเมโคตันโตพิโกทะ ทาโสปจุทาวติสังคุโตอสยังวเสรจะสัพพังปินยาวกิตวันได้มาตรมติถาสมเกงันเต มาเสนาภิกตาโดยยถาพุทธโว เตจะมะกลุงสุรวาพุทธศาสนาวิตาลกิปกรรมงในสามโลปิชยุงสเพวิสังขมาวยาติตายสิโน โมนติสาพุติสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจูลและชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตานตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจักตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะ สัพพมะชัยประสิทธิพระวันตุเตชยะทยะธรณิธรณีอุทธิอุตถีนทินทีชยะทยะขคนละตนละนิสัยนิไรสายสินนะเมรุนานะปนนชีชยะชยะคัมภีรโสภี นาคินทนาคีปีศาจภูตากาลีชยะชยะทุนนิมิตาโลคี สิงคีสุทธานมุขชาทยะทยะวรุณมุขยสาตราทยะจำปาทินาคกูลคันถกชัยยะคัจคนละตุลง สุกลผู้ชงสีหพยคติปาชัยยะบุญมุขยาตาชิตติจะเสนาเลปุ นะสุทธินรเดชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสาตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคลาราชยาภวะเคชัยยะบุญยะเคชัยยะระคเส สุรภุกเตชาชัยยะชัยยะพมเมนทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลคโลนิเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรโขชัยยะชัยยะวรุณะ วรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเว นะเตโยจะกุเวโร วรุโณปิจะอัคคิวาโยจะปุจุนโหกุมารโรทัตถะโกอัฏฐารัสสมหา เทวาสิทธิ ตาปัสสะอัทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะละโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะจะปิมโตปะระโยโคตยังโพธิมะเกมโพธิตา ชยตถาพมคานาเมสุโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะจะปิมโตปะระโยโคตยังโพธิมะเกมโพธิตาชยตถา อินทคานามิสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะจะปิมโตปะระโยโคตยังโพธิมะเคปโมทิตาชยตถาเทวคานามิสุโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะปิมโต ปะระโยโคตยังโพธิมะเคปโมทิตาชยตถาสุปนคานามิสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะปิมโต ปะระโยโคตยังโพธิมะเคปโมทิตาชยตถานาคานามิสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลัสสะปิมโตปะระโยโคตยังโพธิมะเคปโม ทิตาชยตถาโสภมคานามิสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโต สักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเลอปาราชิปาลังเกสิเสปทวิภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหุจิตัง สุขโนสุมุหุตโตตะ สุยิ ถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปทักขินีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละภัตตันเตปทักขิเน เตอัต ถารัตถาสุกิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพโตเยเทวะอสมิงฐาเนอัฏฐกิตา อธิคตาอิคายุกาสตาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกสัพพทา ตคันตุสัพพสัตตานังละคันตุ ชินะสาสนังยากจิปัฏฐนาเตสังสัพเพ ภูเรนตุ มโนรัฐายุตตกาเลววัสสันตุ วสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวด ธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังกันมยังภควาสวัตถิ ยังวิหารติเช ตวเนอนาคตปัตกัสสะอาราเมตตะละโคภควาวิกูปันติสิ ภิกขโวติพันติเตภิกขโวปโตปัจจโสภวะอันตโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาตุธรรมทิตตา ธรรมนิยามตาสพเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมมุชิตอภิสเมติอภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทตติปัญญาเปติ ปัทเปติวิวรติพุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอมิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติปัญญเปติ ปัทเปติวิวรติวิวัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานุปาทาวาตถาคตานัง อนุปาท ทิตาวาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสเมสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติปัญญเปติปัทเปติวิวรติวิ วัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตติอิธัมมโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภโตภาสิตังพินันนิตุติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาคเมยะนปติงเขนะกตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วโดยอาลัยและไม่พะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตังพีนันตังปัญจทาตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตยังไม่มาปัจจุบันตันทโยตัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานุภโลเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจตัมมาตัปปังโกชัญญามรณสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเราจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆราเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาไม่ย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารนัมมาตัปปิงอโหรันติมาทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตติขเจมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านและกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวค ปัจจเวกขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้ว <coughs> แก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาคนที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโนขันปัสสจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสตติจากนทัพปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงอะข้าลังอยู่ว่าประดุจดังไม้ท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวาวิรุณชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสมโมทุโขความเข้าไประงับสังขารทั้งหลายเป็นความสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะริสเลที่ตายแล้วก็กำลังจะตาย เออะตเถวหังมะริสามิเราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกันนัตถิเม เอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิเตกตังบุญญาโนอนุโมทันตุ สุนันตุภโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิกตาทีฆายุกาสัท ธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ มาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพอยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพอาจาริยุปัจจยะสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพนคตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอานิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอานิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอานิมายะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหาวสินิตุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานินะภวันตุเตภุชิตาโสถิงกโลตตาวิหาคตะเล เถราจะพันธานวกาจะภิกขโวสารามิกาฐานปฏิอุปสกาจะคามาทิสา เทสานิคมาจะอิสลาสัมปานภูตาสุกิตาโหนตุเตชลาพุทธาจิปิตาสภวาสังเสตาจาอาทวปาติกานิญาณิกันธรรมวลังปัจจเตสัพเพทุกขสากโลตุสังขยังตาตุยนังธัมโม ธรรมตราจะปุคาราสังโฆโหนตุสมโควะทายะจะหิตายะจัตอเมระหัน ตุสัทธโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัพพานเปยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาโหนตุสัพเพปิตุ ปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปะพยโตกาเลเทโวปะสันตุวุธิภาวะสัตตานังสมิ ทังเนตุ เมทินิมาตาปิจาจะอรชังนิจังละขันติปุตตะกังอัมเหเอวังธัมเมนะราชโนปะชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนกถาทุกขปัจจานิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโตเอตาวตาจะมิสัมปตังวิยสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสิทธิยาทานังหตุสัทธายะสีลังนตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขยันโตเทวตาคตา โสสุมังคลังคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติตุนินันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังละตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนินันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังละตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนินันตรัง สัพเพพุทธาวรปตาปัจเจ กานัญญพลังหันตานันตาเทยละขันปันธุสัพพโส สัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานัญญพลังหันตานันตาเทยละขันปันธุสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานัญญพลังหันตานันตาเทยละขันปันธุสัพพโส สัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานัญญพลังหันตานันตาเทยละขันปันธุสัพพโส สัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานัญญพลังหันตานันตาเทยละขันปันธุสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานัญญพลังหันตานันตาเทยละขันปันธุสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานัญญพลังหันตานันตาเทยละขันปันธุสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานัญญพลังหันตานันตาเทยละขันปันธุสัพพโสสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานัญญพลังหันตานันตาเทยละขันปันธุสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ